นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านสกกิตเสกวัฒนกุลนะครับสกนิโกบอสนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตธนบุรีและเป็นประธานคณะกรรมการกิจการสภากรุงเทพมหานครครับ ขอเสียงปรบมือให้สกกิตเสกครับผม
ไกลแล้ว
ยินดีต้อนรับทีมงานศิลปะขาวนะครับผมลูกพ่อเปียกนะครับกับตัวจากซอยกำนันแบนนะครับ
ฮะ
ยังไม่ต้องเข้าไปนะครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับเดี๋ยวเขาจะเข้ามาทำการแสดงกันด้านหน้านี้
ครับผมเลยพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์พักนี้เต็นท์เลยครับพี่เอ็กซ์ครับ
นะครับ
พี่เอ็กซ์โกบอครับเปิดเต็นท์เลยเขาเข้าไปที่เต็นท์เลยครับพี่เอ็กซ์ เขาเข้าเต็นท์ฝั่งนู้นก่อนได้พี่
ซ้ายมือครับซ้ายมือที่มีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ทางด้านนู้น
อ่า อ่า เข้าเข้าจะนั่งเต็นท์ฝั่งนู้นเลยครับ ยินดีต้อนรับนะครับศิลปะขาวครับขอบคุณคุณเอกไฟด้วยนะครับพีเคแบนนะครับ
และก็เสียงดีๆนะครับจากทีมงานของ หลวงพ่อขาวนะครับหลวงพ่อแดงเสือ ขอขอบคุณก็ด้วยเช่นกันนะครับ กับประธานผู้จัดการ ก็ดีนะครับในนามของคุณสุขส่วนที่
ครับผม
ครับจบไร้หน้าครับครับผมแล้วก็ หน้าไร้ครับ
เดี๋ยวจบจากทางด้านทีม
ในการเชิดสิงโต
เป็นหัวหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับที่เป็นผู้หญิงครับ
มาแล้ว
ครับผม โอ้วันนี้สันตะคลอสด้วย เออสอง
วันนี้ใครมาที่เลยนะครับ เอาทั้งสิงโตและสิงโตนะครับสิงโตนะ เพื่อหน้าเห็นหน้า โอ้โห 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 สองสองสองสามนะ สองห้าสี่สองทีมงานตัวแทนประเทศไทยครับ โอ้โห ยินดีต้อนรับอาจารย์เท่ครับสายฝั่งทนนะครับผม
มาแล้วครับ
มาฟ้า
มา แล้ว
ก็ถือว่ามา
จากหลวงพ่อ
เสื้อผ้าพระแล้วก็
เอ่อมีใครจะสั่งเสื้อสั่งได้นะครับผมสายฝั่งทน
ให้ท่านได้เสื้อก็แจกกันดีนะ ดูนะ
ความพร้อมต้องได้นะครับความสามารถต้องมี จิตใจต้องรวมกันให้เป็นหนึ่งครับระหว่างเชิดสิงโตสองตัว ติดตัวเราจะไม่ได้โตเทมา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะมาลูกค้าครับกีฬาหน้าเอ๊ะ เอาไปให้ทางที่บอกจะเป็นการเรื่องเรื่องเสียงครับของนะ
นะนะเอ๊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 ะตบมือ แหมรองเท้าหลังมาใส่ตายังไงไม่รู้
ใจเด็ก
เอาดีนะเอาไปเอาไป เราก็ตบมือดังๆนะครับผม เป็นกำลังแรงใจกับผู้แสดง เอ่อของแอม มีงานไม่ได้ ติดตามได้ติดตามได้ นะครับนะทีมงานของเขาครับ ปิดตัวโอ้โห แล้ว เสียงเสียงหลังมาเฮ้ย แต่คุณตาเจ้าของพญาราชสีห์
ครับ
โอ้โห
มองซ้ายมองขวาโอ้โห
ความดุดันนะครับนะความสัมผัส นะครับ ได้หมดครับนะไม่สงสัยเลย นะทำไมว่า
นะครับว่าให้รู้ว่านี่คือสิงโตประเทศไทย
ครับผมที่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดที่มา วังเพชรบุรีนะครับ อยากจะเขาอยู่ตลาดดู นะครับ ชื่นชอบผลงาน
จังหวัดเพชรบุรี
ครับชื่นชอบผลงานดูไลฟ์สดกันก็ได้เลยนะครับ ครับที่ชมรมคนรักสิงโตไทย เข้าไปดูเรื่องแล้วจะได้รู้ความเคลื่อนไหวว่าการแสดงในประเทศไทยนั้น มีที่ไหนบ้างและจัดงานและมีสิงโตชนิดนี้และมีการแสดงมากมายที่ไหนบ้างนะครับนะเห็นกันมาหลาย และที่สำคัญที่สุดครับถูกใจสุดครับสก ครับ คุณเอ็กซ์บอนะครับนะนี่คือกิจกรรมทุกงานดีๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผู้ให้การสนับสนุนการกุศลวันนี้ต้องขอขอบคุณครับท่านสกพิเศษวัฒนวงศ์ครับสมาคมและประธานคุณได้เห็นที่สุดสวนที่นี่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณครับทีมงานสหายสายชนครับครับขอบพระคุณครับทีมงานเมืองไทยพระเครื่องนะครับคุณผู้ใหญ่รับประทานครับผมนะครับขอบพระคุณชุดนักเรียน นะนะครับพระเครื่องยอดนิยมขอบคุณคุณเล็กและไทยพระเครื่องนะครับร้านเป็นเจ็ดห้ากับ ขึ้นไปแล้ว โอ้ยสองแสนที่เครื่องนะครับเครื่องมือสาร ต้นยาวิเศษ
ไม่รู้ข้ามอะไรมาก็ไม่รู้ อะไรไม่รู้ข้าม หันหน้าไปทางนู้น โอ้โห
นี่ดูเด็กยกเด็กยกเกาะเด็กยกเกาะ ผู้นำทีมงานนะครับคนนี้นะมานะของท่าน นะคนนี้นะนำธงชาติไทยไปโบกสะบัดยังต่างแดนนะครับ ภาพสิ่งที่ ไม่เคยกินมานะครับนะ ที่ ภาพพระจันทร์มาเห็นหรือเปล่า
ครับก็ประมาณก็ได้ขึ้นก่อน
นะ นี่เป็นพระจันทร์นะใส่ตะกร้ามา หามุมแฝงอยู่ แฝงแล้วปึ๊บ นี่ เปิดสาม โอ้โห
ที่รักอยู่ในฐานะของพื้นที่ของ
ครับผม
เป็น การบริเวณ
ตบมือสิครับรออะไร เป็นกำลังแรงใจกันหน่อย สิงโตเกิดอาการเสียดายว่าเขาคาบดอกไม้มงคลไม่ได้
แล้วทำอะไร
ไม่รู้ไปคาบอะไรมานะแต่ก็เดี๋ยวสักครู่เดียวครับ ผมก็ยังแปลไม่ออกกันเพราะเขาเล่นจริงๆโอ้โห ตบมือตบมือ นี่
โอ้โห บอกแล้วไง พอกินเข้าไปปั๊บมีพละกำลังแข็งแรง
ครับ
จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่ห้า
ตีลังกาลงนะครับอ่า โอ้โห ตรงนี้หลบไหม ตีลังกาแป๊กห้านะครับ แล้วแล้วลงไปคาบสิ่งที่เขาคาบมา ครับเอามามอบให้กับท่านสกนะครับ
ดูนักท่องเที่ยวเยอะมาก คนที่ท่านมาดูสิงโตในการเชิดสิงโต งานวันแรก ที่วงเวียนใหญ่เนาะครับ ผู้ใดบ่มาบ่ทันมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกยังมีเนาะครับ ว้าว หลบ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  อ๋อสวยมากเลย มังกรก็พ่นไฟเรื่อยเลย คนดูก็ลบแต่แทบบ่ทัน เสียงพ่นไฟอีกแล้วมังกร ได้ดูการเชิดมังกรอย่างใกล้ชิดก็เมื่อนี้ครับ ได้ครับ ได้สัมผัสได้
ครับผม ทางทหารก็เลยหลอกล่อนะครับเพื่อที่จะฆ่า ลูกแก้ววิเศษจากเมืองเอกน้อยลง
อยู่ทำไมหรอก
เสียงปรบมือดังๆใจครับ ขอบคุณครับเสียงปรบมือที่ให้นะครับ ขอขอบคุณครับและก็ขอขอบพระคุณครับที่ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณสกรและคณะวง นะครับ และ ที่ การสนับสนุน เดี๋ยวทุกคนที่
โอ้ มองเห็นกับเสียวสันหลังแวบแวบ
เพื่อเป็นการสู้กันด้วย นะครับขอบคุณเสียงปรบมือให้แม่มวยครับคุณทุกท่านนะ สู้กันมากับเรามา ลาดูนะครับ ยกระเบิดเพื่อเชียร์กันเลย นะว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
ลงมาด้านนี้
ใครจะพ่ายแพ้และใครจะเพลี่ยงพล้ำนะครับนะ ใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ มาดูกันครับระหว่างเด็ก
แล้วเอาแล้ว อืมน้ำลง เดี๋ยว ไปไปอีกแล้ว
โอ้โห โอ้สู้มาโอ้โหตบมือ ตบมือนะครับตบมือ ดูดู
อ่าลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกแล้ว แวบโอ้ย เสียวเบิดพี่น้องเอ้ยมาเดินดู เอาลงกับตอนขึ้น ได้ทางไหนเนาะทางสวยๆ อ่า ไม่ตัวแล้ว นี่นะครับ มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองนะครับอ๋อคณะสิงโตมังกรทอง นี่ครับเด้อ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองด้วยครับเด้อทุกผู้ทุกคน นี่นะครับ การเชิดสิงโตก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับเนาะ นี่คลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ไปหาทำคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่ามั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ